โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กชายแมนนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดกิจกรรม Tel'Annas Dimension Breaker กันนะครับผม กิจกรรมนี้เลยนะครับ เป็นกิจกรรมสุ่ม skin Tel'Annas นะครับเราจะมีรางวัล พิเศษให้เราเลือกอีก2รางวัลนะเอ้ย3รางวัลนะครับ เป็น skin ระดับ Legend นะครับผม โดยการสุ่มก็จะมีแบบสองแบบนะครับ จะมีแบบ boost พลังทะลุมิติกับ แบบ ไม่ boost นะครับ ซึ่งถ้า boost เนี่ยจะได้รับรางวัลพิเศษ 5 เท่านะโอกาสรับรางวัลนะครับ แล้วก็จะมีคลังรางวัลให้เราแลกเปลี่ยน ของ เกลือนะครับ ไปสุ่มได้นะฮะ แล้วก็จะมีแลกเหรียญแมวนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้เลือก skin มาที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยครับ ผมจะสุ่มแบบสุ่ม boost พลังนะฮะไปครับรอบแรก มารอบแรกก็เกลือเลย <laughs> ไปครับไปกันต่อครับรอบที่2นะฮะ โอเคนะครับรอบที่2ยังไม่ได้นะฮะ รอบที่3กันต่อเลยครับ รอบที่3ก็ยังไม่ได้นะครับ โอเค เราไปรอบที่4กันต่อเลยครับ รอบที่4นะฮะ อุ๊ยมาแล้วครับผม skin Tel'Annas Dimension Breaker นะฮะ โอ้สุดยอดครับ ได้มาแล้วครับผมสำหรับ skin Tel'Annas Dimension Breaker นะครับ เราหมดไปประมาณ 1,578 คูปองนะครับ เพราะว่าคูปองตอนแรกมี 3,100 3,100 นะฮะประมาณนั้น ตอนนี้เหลือ 1,500 นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปรับ skin กันเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามารับ skin กันเลยนะฮะ นี่ครับผม แล้วก็เมื่อกี้ผมสุ่มได้ skin เนอร์วาน่ามาด้วยนะครับผมไม่ได้อัดไว้นะฮะ รับ skin Tel'Annas กันเลยครับ skin ลิงที่ผมสุ่มได้นะครับผม โอเคแล้วก็ต่อไปเป็น skin หลักของคลิปนี้นะครับ Tel'Annas Dimension Breaker โอเคนะครับ เดี๋ยวไปรีวิวเอฟเฟกต์ skin กันต่อเลยนะครับ โอเคก็มากันแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะเริ่มรีวิวจากเอฟเฟกต์การยิงปกติก่อนนะครับ แต่ โดยรวมเนี่ย โมเดลก็ถือว่าใช้ได้นะครับ โมเดลนี่เป็นอนิเมะเลยนะฮะ ครับเปิดให้ดูใกล้ๆนะครับ โมเดลเป็นอนิเมะเลยครับ สวยครับ สีออกโทนม่วงๆนะฮะ นี่ครับ โมเดลก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ครับโมเดล เดี๋ยวเราไปรีวิว เอฟเฟกต์ตอนออกจากป้อมก่อนนะครับ skin นี้มีนะฮะ เอฟเฟกต์ตอนออกจากฐานนะครับ นี่ครับ ขี่หุ่นยนต์นะฮะ มีปีกสวยๆครับ นี่ครับ เอฟเฟกต์ออกจากฐานนะครับ โอเค เราไปรีวิวเอฟเฟกต์ skin กันต่อนะครับ เริ่มจากการตีปกติก่อนนะครับ ตีปกตินะครับ นี่ครับ เป็นการยิงดาวออกไปนะ เป็นรูปดาวนะครับ เปลี่ยนจากลูกธนูเป็นรูปดาวนะครับ ประมาณนี้ครับผม โอเค ไปดู skill หนึ่งกันครับ skill หนึ่งนะครับ เปลี่ยนสีผมเป็นสีทองนะครับ ผมกลายร่างนะครับ เรียกว่ากลายร่างก็ได้นะครับ มีปีกนะครับ ยิงเป็นดาวรูปดาวไปเหมือนกันนะครับ แต่ใหญ่กว่าเดิมนิดนึงนะ skill สองก็เป็นการยิง ลูกธนูออกไปรูปดาวออกไป3ลูก3ดอกนะครับ แล้วก็มีแมว มันจะมีแมวด้วยนะ ตรงกลางนะครับ เห็นไหมแมวนะครับ สวยนะครับ สวยใช้ได้นะ ulti ครับ นี่ ulti จะเป็นการเรียก หุ่นยนต์นะออกมายิงลูกธนูนะครับไปข้างหน้านะฮะ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์อนิเมะ ขึ้นทางซ้ายนะครับผม นี่ครับ ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับผม ต่อไปครับ เดี๋ยวเหลือท่าวาร์ปนะครับ นี่ ท่าวาร์ปก็จะประมาณนี้นะครับ มีท่าวาร์ปไปตู้ล็อกเกอร์นะครับ มีคนโทรหาไวเลส เข้าประตูมิติไปประมาณนี้ครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบการสุ่มกิจกรรมไว้เพียงเท่านี้นะครับ คูปองทั้งหมดที่ใช้ไปเดี๋ยวจะขึ้นไว้ทางขวามือนะครับ นะฮะ ก็จะใช้ไปประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ